สวัสดีค่ะ เอฟซี มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดแหลมทรงใบข้าว มีดแหลมทรงใบข้าว จากเหล็กแหนบเด้อพี่น้อง สวยสวย งาม พี่น้องเห็นแล้วก็อยากใส่นะพี่น้อง เห็นแล้วอยากเอามาใส่นะ รับประกันคุณภาพทุกชิ้นงานเด้อพี่น้อง รับประกันคุณภาพทุกชิ้นงาน อันนี้ 2 คูณ 12 2 คือความกว้าง 2 คือความกว้าง ยาว 12 นิ้ว เฉพาะใบเด้อค่ะ เฉพาะใบ 12 นิ้ว ราคา 700 บาท ด้ามไม้ประดู่ ด้ามไม้ประดู่เด้อค่ะพี่น้อง ยายนงมีแต่ไม้ประดู่นั่นแหละค่ะพี่น้อง ปักหมุดให้พร้อม นี่ปักหมุดตรงนี้ ปักหมุดให้พร้อมนะพี่น้อง เบิ่งสัน ยายนงตีเลี้ยวเลี้ยวไปนี่ค่ะ ตีเลี้ยวปลาย ตีเลี้ยวปลาย ตีเลี้ยวเลี้ยวไปคือหางหนูนี่พี่น้อง ตีเลี้ยวไป สัน 5-6 มิลนะพี่น้อง ชุบแข็งพิเศษด้วยค่ะ ชุบแข็ง เพราะว่าเจ้าของเพิ่นว่าให้ชุบแข็ง ทุกคลิปที่ยายนงลงไปนี่มีเจ้าของหมดเด้อค่ะพี่น้อง ทุกคลิปที่ยายนงลงไปมีเจ้าของทุกคลิป เพราะว่าเพิ่นสั่งมายายนงก็ตีให้เนาะค่ะ เพิ่นสั่งอันนั้นอันนี้ตีตามสั่งไหมค่ะ ยายนงตีตามสั่ง สั่งแบบใดยายนงก็เฮ็ดให้แบบนั้นนี่ สั่งมา 12 นิ้ว ยายนงก็ตีให้ 12 นิ้วเด้อค่ะนี่ นี่ ด้ามไม้ประดู่นะคะ ด้ามไม้ประดู่ สวยงามมากๆ ค่ะ พี่น้องเห็นแล้ว อยากได้มีดแหลม มีดโต้ มีดตอก มีดบังตอ ขวานเสียม หรือว่าอยากได้อันใดก็แล้วแต่โทรมาหายายนงได้ที่ 093 496 3852 บันทึกเบอร์นี้ลงไปจะขึ้นไลน์มานะคะพี่น้อง พี่น้องสามารถเข้าไปรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่เด้อ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ